ต่อไปเป็นการ สอนการใช้งานการ Export ข้อมูลนะฮะ แล้วก็ Import ข้อมูล เริ่มต้นเราก็จะต่อสายตามที่เมื่อกี้นี้บอกออกไว้นะครับ แล้วเราก็จะมาพอต่อสายเราก็จะมา จอของตัว controller ก็จะมาขึ้นแบบนี้ ให้เราแตะคำว่า File Transfer นะครับ หลังจากเขาต่อ File Transfer เรียบร้อยแล้วเนี่ย ข้อมูลของตัว เครื่องมือเราจะไปขึ้นอยู่ที่จอในตัว controller นะครับ แต่ตอนนี้ผมจะเห็น ผมจะหาบอกวิธีการ ถ่ายข้อมูลจากจากตัว controller ให้ทราบก่อนนะครับ เริ่มต้นให้แตะคำว่า set serve ครับ วิธีการถ่ายข้อมูลก็มีอยู่ สอง วิธีนะครับ มันจะอยู่ตรง Project Info แล้ว Export ไปกับ Data Export เลย Project Info ก็จะมีการ Export ข้อมูลเนี่ยเป็นเป็นโครงการคือข้อมูลทั้งหมดในโครงการในถูก ถ่ายข้อมูลออกไปเลยนะครับ ส่วน Data Export เนี่ยเราก็จะมีการสามารถ กำหนดมันให้ได้ว่าเราต้องการถ่ายข้อมูลแค่ไหนไป นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเริ่มต้นจาก ถ่ายข้อมูลแบบเป็นโครงการไปนะครับ จะอยู่ตรง Project Info มันจะอยู่ตรงหน้าของเมนู Project แล้วก็กดที่ Project Info นะครับ พอเรากด Project Info เสร็จมันก็จะมาขึ้นหน้านี้ ถ้าเราต้องการเลือกโปรเจกต์เก่าที่เราต้องการที่เราทำไว้อยู่แล้วเนี่ย แล้วก็ Export ออกไปให้เราเลือกไปที่คำว่า แตะไปที่คำว่า previous project นะครับ ก็จะมีขึ้นโปรเจกต์ที่เราเก็บอยู่ สมมุติเราต้องการเปลี่ยนถ่ายข้อมูลตรงตรง สองศูนย์สาม ศูนย์ห้าศูนย์สาม arrow หนึ่งนะฮะ เอานิ้วแตะตรงโครงการนั้น กดค้างจนมีเครื่องหมายถูกขึ้น แล้วกด Open ครับ ก็จะเกิดหน้าโปรเจกต์ขึ้นมานะครับ แล้วเราก็จะ Export ตัวนี้ออกไป สมมติสมมติว่าเราต้องการอ่าผมจะลองทำให้ดูอีกทีนะครับ โครงการนี้ไม่มีโครงไม่มีข้อมูลเก็บอยู่เลย เดี๋ยวผมเลือกเอาโครงการที่ มีข้อมูลอยู่ก่อนนะครับ อ่าผมก็มาเลือกที่ ตัวนี้ดูนะครับ โครงการนี้มี แปด ข้อมูลนะครับ สมมุติว่าผมจะต้องการถ่ายข้างโครงการนี้ออกไป ให้ผมแตะคำว่า report ครับ แล้วเราก็มาเลือกด้านล่างคำว่า project report ว่าจะจะเอาข้อมูลออกเป็นตัวไหนนะครับ แล้วก็แตะ นะฮะเราต้องการข้อมูลออกเป็นแบบ Project Report ที เอ็กซ์ ที เอช ที เอ็ม แอล Project Report Base Station เฉพาะ Base Station หรือเปล่า อะไรเงี้ยนะครับ หรือ Project Report ที่เป็น ที เอ็กซ์ ที นี่ผมต้องการถ่ายข้อมูลออกมาเป็น ซี เอส วี นะให้แตะที่ ซี เอส วี นะครับ เห็นไหมข้างล่างจะเป็น Project Report สองจุดศูนย์ ซี เอส วี นะครับ ถ้าใช่ให้เรากดโอเค ตอนนี้ Project Report เราก็จะมี Project ซี เอส วี อยู่แล้วนะครับ จากนั้นเราก็จะไปดูข้อมูลของโครงการเราเนี่ย มันจะไปโผล่อยู่ในตรงส่วนของเครื่องคอมพิวเตอร์แล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะไปต่อตรงส่วนนั้นต่ออีกทีนะครับ